มื้อเช้าบ่ได้กินข้าวเด้เดี๋ยวนี้
เอ้าไปเฮ็ดหยังจนว่าสวยคือบ่กินข้าวกินน้ำ
โอ้ย หาพาข้าวลงแล้ว อีอยู่เฮือนมันผัดจมโพดแหม กินได้สองสามคำเลยแค้นเขาแค้นเขาเว้ย
เอ้าแม่นหยังอีกเขาเว้าอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย จักเป็นหยังดอกแต่ละมื้อนั่น หาแต่เรื่องมาเว้าเด้เดี๋ยวนี้บ่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีแนวจนได้
แม่นบ่ บ่แม่นเจ้าของไปกินเหล้ากับดึกกับดื่นบ่น้อ
เออ มันก็มีแหน่หั่นล่ะแม่ แนวผู้ชายเนาะ
นั่นแหล้วเขาก็จมหั่นตัว
จมก็จมโพด คันได้เว้านี่บ่ฮู้จักฮอดหม้องสิลง คันข้อยอยู่โดนก็หันย้านข้อยสูนอยู่ ซังวะ ออกมาเฮ็ดงานข้าวก็บ่กินเลยแหล้ว
โอ้ยมันก็ธรรมดาแนวผู้หญิงคันได้จมแล้วก็เว้าไปเรื่อยนั่นล่ะอย่าไปซ่ามันย่างหนีไปเฮ็ดแนวอื่นพุ่นเฮาเป็นผู้ชายเฮาก็ต้องมีความอดทนโตเห็นบ่พ่อใหญ่มีหั่น
เลาเป็นหยังแม่
เมียเล่าแห่งปากร้ายคือหยังนี่ตัวจมเศร้าจมแรงฮ้ายก็เมียตัวอีกหาลังมือนั่นออกฮอดโคตรพ่อโคตรแม่พุ่นเด้สิแตกตายแต่เรานั่นละซักว่าเป็นโรคตับตายนี่เนาะตายมาแล้วซะเฮ้ย ห้องอยู่จี๊กจี๊กอยู่ด่าผัวนั่น
ปาด
แต่เราก็ยังทนได้พ่อใหญ่มีหั่นจมปานใดเราก็บ่ซาบ่ปากจักความ
โอ้ เลาบ่ซาแล้วก็แล้วเนาะครับ
บ่แล้วเราหูหนวกหั่นแล้ว
เนาะ เว้ย เลาหูหนวก
เออ
โอ้ย
ด่ามื้อนั่นล่ะก็ด่ามื้อนี้ดูตะดูเขามันก็เริ่มหูแวแวแล้วก็หนวกซะตัว
โอ้ย ก็นึกว่าเลามีความอดทนสูงสันดอก เมียฮ้ายก็บ่ปาก บัดได้แท้หูหนวก เฮ้ย
อันที่แม่บอกให้โตนี้นั่นแม่บ่ได้ย้านว่าโตรำคาญเด้กูย้านมึงหูหนวกหั่นนะ เห็นบ่นี่ล่ะเบิ่งเล่าไว้เป็นตัวอย่างโลดคันมึงหนีบ่ทันนี่มึงทุพพลภาพโลด